ค่ะ
แต่ความจำเป็นของพี่น้องผู้เดือดร้อนไม่ใช่อย่างนั้น มันมีความจำเป็น ทุกวินาทีทีนี้เราทำไงเราจะช่วยเหลือกันได้ตามสภาพที่เรามีอยู่และก็ความเป็นจริงของพี่น้องได้มาดูว่าพี่น้องมีความเดือดร้อนมากที่สุดคือเรื่องอะไร ปรากฏว่าจากผลการสำรวจแล้วก็สอบถามความเดือดร้อนของพี่น้องจริงก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในชุมชน
อืม
นี่คืออันดับหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเราจะทำมันจะช่วยเหลือกันได้ถ้าอย่างนั้นเราก็จะ เป็นการช่วยเหลือก็คือเอาเงินจากผลกำไรของออมทรัพย์ดอกเบี้ย 20,000 มาตั้งเอาไว้เลย เอามาตั้งเอาไว้เป็นกองทุนสวัสดิการของชาวบ้าน คนที่ไปหาหมอจะได้คืนละ100 บาท
อืม
เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเบิกได้ไม่เกิน3ครั้งครั้งละ300 บาทก็คือ3ครั้ง900 บาทใครป่วยก็ได้ในคนในชุมชนใช่ต่อปี
ก็คือต่อปี
ทีนี้เราก็มาทำเมื่อปี46เอามาตั้งไว้ 20,000 ปรากฏว่าอัตราการป่วยของคนนะในปี46เดือนหนึ่งตกประมาณ6คนพอเสร็จแล้วปีหนึ่งผลการตอบรับของพี่น้องที่ทางกลุ่มช่วยเหลือดี คนเกิดมีความภาคภูมิใจมีสวัสดิการของตัวเอง เราก็ทำมาปี47อีกทีนี้เอาออมทรัพย์มาตั้งเอาไว้ที่ปี47อีก 20,000 เอามาตั้งไว้ 20,000 ทีนี้พอปี47อัตราป่วยของคนแทนที่จะ เดือนละ6ทีนี้เป็นเดือนหนึ่งเกือบ7คนแล้วอัตราป่วยสูงขึ้นแล้ว ทีนี้การช่วยเหลือพี่น้องก็เหมือนเดิมที่เราคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเอากองทุนสวัสดิการเนี่ย มาฝากเอาไว้กับกลุ่มออมทรัพย์อย่างเดียวเนี่ยถ้ากลุ่มออมทรัพย์ล้มกองทุนสวัสดิการก็ต้องล้มตาม พี่น้องก็ไม่ได้อีกทีนี้ทำยังไงจะให้กองทุนเหล่านี้มันเกิดการยั่งยืนถ้าพี่น้องเห็นว่ากองทุนนี้มันเป็นกองทุน ช่วยเหลือพี่น้องจริงๆเพราะนั้นเราก็มา ช่วยกันได้ไหมก็คือว่าจากเป็นผู้รับอย่างเดียวมาเป็นผู้ให้บ้าง ก็เลยมาเกิดโครงการออมวันละบาทพอมาออมวันละบาทนี่พอออมวันละบาทมันก็เห็นนะครับว่าถ้าเราทุกคนมาออมกันเนี่ยมันก็จะเห็นกองทุนเกิดขึ้น เราเริ่มเมื่อปี48ทีนี้ เริ่มจากเราเป็นผู้ให้มาเป็นผู้รับก็คือให้สมาชิกในหมู่บ้านของเรา มาเป็นผู้ให้กันบ้างทีนี้มีสมาชิก355คน ก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้เงินงอกเงยในหมู่บ้านของเรากองทุนวันละ355 บาททุกวันทุกวันทุกวัน นะครับ มันก็จะเห็นกองทุนเกิดขึ้นแล้วทีนี้ ดูแล้วมากกว่าออมทรัพย์ให้อีกทีนี้
<chuckles> ค่ะ
มากกว่าออมทรัพย์ให้อีก นะครับมันก็เลยถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นโอกาสของคนในชุมชน
ทีนี้เนี่ยชาวบ้านจากที่เขาเคยเป็นผู้รับอยู่ดีๆเป็นผู้ให้ก็บางครั้งคราวนี้ต้องมาเป็นผู้ให้บ้าง ผู้ใหญ่มีวิธีการสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านยังไงให้เข้าใจระบบของกองทุนสวัสดิการในครั้งนี้ค่ะ
เนื่องจากบ้านขามมันมีการก่อนจะมาถึงกองทุนสวัสดิการมันมีการเรียนรู้ของคนในชุมชนพอสมควร นะครับเพราะว่ามีการทำออมทรัพย์ทำศูนย์สาธิตทำลานรับซื้อผลผลิตมันมีการเรียนรู้ที่คนทำกลุ่มเนี่ย ต้องเป็นในจิตสำนึกของคนต้องเป็นใจต้องเป็นผู้ให้ด้วยเพราะนั้นเรามีฐานเดิมอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ฐานเดิมมาเรียนรู้ในการทำงานเรื่องสวัสดิการเพราะนั้นการเปลี่ยนวิธีคิดของคนมันก็ถามว่าเปลี่ยนยากไหมถ้า หมู่บ้านไหนกลุ่มไหนยังไม่เคยทำก็จะเปลี่ยนยากหน่อย แต่ถ้าหมู่บ้านไหนเคยทำกลุ่มแล้ววิธีคิดการเปลี่ยนวิธีคิดของคนก็ไม่ยากเท่าไหร่เราก็ต่อจากของเดิมที่เรามีต่อเลย
ค่ะการจัดการระบบกองทุนเนี่ยค่ะทำกันยังไงแล้วมีใครดูแลคะผู้ใหญ่
เรื่องกองทุนสวัสดิการเนี่ยเนื่องจากบ้านขามเนี่ยจะมีกองทุนอยู่ประมาณ11กองทุน แต่ละกองทุนแต่ก่อนก็อยู่ของใครของมันไปพอมาปี46เราก็คิดว่าเอ๊ะ จะทำยังไงจะให้กองทุนที่เรามีในชุมชนเป็นกองทุนของชาวบ้านจริงๆ เป็นกองทุนที่ชาวบ้านเข้าถึงจริงๆแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้จริงเพราะนั้นเราก็เลยเกิดการบูรณาการกองทุนทั้งหมดมาเป็นก้อนเดียวกัน
อืม ค่ะ
เพราะนั้นกองทุนสวัสดิการก็คือก้อนหนึ่งที่เข้ามาทีนี้เราก็มีคณะกรรมการย่อยๆแต่ละกองทุนสวัสดิการก็จะมีคณะกรรมการของเขา9คน ดูแลกันอยู่นะครับ
กรรมการ9คนเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแล้วเขาได้เงินตอบแทนไหมคะ
9คนนี้ ก็จะมีข้าราชการเกษียณอายุท่านหนึ่ง แล้วก็มีผมท่านหนึ่งแล้วก็มีอบต.อีกท่านหนึ่งเข้าไปร่วม แล้วก็จะมีเป็นสมาชิกที่โดยการคัดสรรจากสมาชิกขึ้นมาเป็นตัวแทน ส่วนค่าตอบแทนมีไหมก็ไม่มีละค่าตอบแทนก็ไม่มีละ เราก็ดูว่าการทำงานเนี่ยเราดูว่าจะเหมาะสมให้เท่าไหร่ เราก็จะคิดให้ตามบ้างนิดหน่อยเพราะว่ามันเราทำเรื่องสวัสดิการนะครับ มันก็ไม่มีค่าตอบแทนนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทำเพื่อสังคม
<laughs> มันคือการให้เหมือนที่พี่บอก
ใช่คือการให้แต่ถ้ากรรมการมาเอามันก็ มันยังไงล่ะนะ
ค่ะ
แม้แต่การออมทุกคนก็ออมเพื่อให้มันก็ไม่มีค่าตอบแทน
สำหรับคณะกรรมการของเรามีทั้งหมด 9 คนนะคะ การเข้ามาก็โดยการเลือกตั้งของหัวหน้าคุ้มซึ่งมีด้วยกัน 15 คุ้ม แต่ว่าเขาจะคัดเลือกเข้ามา ตามความเหมาะสม หมายถึงว่าแต่ละคนนั้นมีความสามารถหรือ มีเวลาบ้างอะไรอย่างนี้ มีกิจกรรมที่สามารถมาช่วยได้นะคะ
พอมีสวัสดิการขึ้นมาเราก็ได้ไปเยี่ยม เราได้ตรวจในคุ้มว่ามีคนสูงอายุกี่คนแล้วเราก็ได้ไปเดินเยี่ยมไปผู้ใหญ่อบต.ผู้ช่วยแล้วคณะกรรมการเราก็จะเดินไปเยี่ยมได้เห็นภาพตรงนั้น ที่แบบเขาดีใจเขามีความสุขที่เราเดินไปเยี่ยมของเล็กๆน้อยๆแต่เขาก็ประทับใจภูมิใจ เราได้ไปเยี่ยมตรงนี้ก็ประทับใจค่ะจบแค่ป.4 แต่ก็ทำกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะทำกันแบบ เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ทำด้วยตัวเอง
อีกส่วนหนึ่งแม่ก็จะเข้าไปส่งเสริมว่าการทำสวัสดิการเนี้ยดีเรามีสวัสดิการของเรา เพราะฉะนั้นเจ็บป่วยก็ทางกลุ่มเราก็ดูแลอีกส่วนหนึ่งคล้ายเป็นประชาสัมพันธ์ด้วยในตัวได้ช่วยเหลือเขาแล้วก็ดีใจภูมิใจ ถึงจะเหนื่อยก็มีกำลังใจว่าเราได้ช่วยเหลือเขา
เราเป็นคนบ้านนี้ด้วยนะคะ ถ้าเรา เป็นการช่วยเหลือได้เราก็ช่วยนะคะ
เป็นที่น่าภาคภูมิใจมากครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับ คือเราอยากช่วยชาวบ้านเห็นชาวบ้านเนี่ยครับเขามีสวัสดิการนะครับเขาไม่มีสวัสดิการบางคนนะทุกข์ยากมาก เมื่อเขาออมเงินนะครับวันละบาทนะครับ ที่จริงถ้าเรามองดูแล้วมันเป็นเรื่องเล็กนะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ เมื่อเราไปดูเราเข้าไปคุกคีจริงๆแล้วเรามองทะลุแล้ว มันเป็นประโยชน์มหาศาลเราช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการออมเพื่อให้นะครับ มันเป็นออมเพื่อให้ไม่ใช่ว่าออมเพื่อเอาเหมือนมันเป็นการคืนกำไรให้ชาวบ้าน <laughs> เราได้รับเงินเดือนนะครับ จากภาษีชาวบ้านที่เราไปเก็บมา เราก็คืนกำไรให้เขาโดยการทำงานให้เขานะครับ
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเงินบ้างที่อยู่ในกองทุน เมื่อกี้ผู้ใหญ่บอกว่ามาจากเรื่องของการออมวันละบาทด้วย
การออมมรวัตเราออมเมื่อปี 48 ออมโดยทุกคนก็จะคำว่าออมวันละบาทนี้พูดให้มันง่าย ให้เข้าใจง่ายแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำไม่ยาก แต่ถ้าไปบอกออม30 บาท 40 บาทซึ่งกองทุนต่างๆเขาก็ออมอยู่แล้วก็ออมวันละบาทคำว่าออมวันละบาทมันเป็นวิธีคิดของคนให้ทำง่ายเฉยๆคนไหนที่ พอที่จะได้ก็ไปสมมติอย่างคุณไปซื้อกับข้าวนี่20 บาทนะ ก็ตัดไว้1 บาทก็มาออมที่กระปุกออมสินที่บ้านแต่ถ้าคนไหนก็มีเงินก็ไม่ต้องออมวันละบาทก็ได้เป็นเดือนก็ไปให้เลย
อืม
พอถึงวันที่2ก็จะเอาที่ออมอยู่ที่บ้านนะไปออมอยู่ที่ศูนย์ที่ทำการกลุ่ม
ค่ะ
ไปออมที่ทำการกลุ่มก็จะมีคณะกรรมการนั่งรับอยู่4 โต๊ะ นะครับก็เหมือนออมทรัพย์นี่แหละแต่ว่าใช้คำพูดออมวันละบาทเพื่อให้มันง่ายเป็นเงินนิดหน่อยที่เราจะสามารถทำได้ลักษณะตรงนี้นะ
ก็คือออมทุกวันที่2ของเดือน
ทุกวันที่ 2ของเดือน
ผู้ใหญ่คะทางบ้านของเราเนี่ยมีการบริหารจัดการเงินในกองทุนนี้ยังไงบ้างคะ
ทางหมู่บ้านขามนี่มีการบริหารจัดการโดยบริหารเอาทุนทุกทุนมาบูรณาการกัน ทีนี้บูรณาการเสร็จนะครับเราไปใช้ก็คือ งานเดิมก็คือปล่อยกู้ แล้วก็เป็นเรื่องของไปลงทุนทำธุรกิจ
อืม
ทำร้านรับซื้อผลผลิตในชุมชนเนี่ย แล้วไปทำโรงสีชุมชน แล้วเอาไปเลี้ยงหมูเอาไปเลี้ยงงัวนี่แล้วก็เอาไป เรื่องปุ๋ยเรื่องเมล็ดพันธุ์เนี่ยเอาไปลงทุนลักษณะตรงนี้ ทีนี้พอสิ้นปีนะครับผลรายได้จากนั้นก็คืนกลับเข้ามาในกองทุนบูรณาการ
ค่ะ
และกองทุนบูรณาการก็เอาปันผลให้ กลุ่มที่มีอยู่ทั้งหมดมี11 กลุ่ม เอาให้ร้อยละ 7ร้อยละ 7ร้อยละ 7ต่อปีนะครับก็ให้ไป ทีนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นอีกก้อนหนึ่งส่วนที่เหลือก็เป็นก้อนเป็น ก้อนกองกลางเพื่อเอาก้อนตรงนี้ไปพัฒนาในหมู่บ้าน ส่วนหนึ่งเข้าไปอีกส่วนหนึ่งก็ไป ให้เพิ่มกับกองทุนสวัสดิการที่ชาวบ้านเขามีอยู่
อืม
เราจะให้ ปีละ 80,000 80,000 เอาไปเพิ่มให้กับกองทุนสวัสดิการปีละ 80,000 ทุกปี
โอ้โหแสดงว่ากองทุนที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมีผู้บริหารฝีมือดีอยู่ด้วยทั้งนั้นเลยนะคะ
ถามว่าดีไหม มันก็ไม่ดีหรอกแต่ว่าการบริหารมันเป็นไปตามความต้องการของพี่น้อง เป็นไปตาม ความเป็นจริงของสภาพสังคมในชุมชนแล้วก็ความต้องการในสิ่งที่เราทำมันเป็นการแก้ไขปัญหาของพี่น้องจริงๆเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการที่ดีนั้นมันก็ต้องเกิดจากความต้องการ ของชุมชนแล้วก็นำไปแก้ไขปัญหาของชุมชนได้ สุดท้ายก็คือการบริหารจัดการคนในชุมชนต้องมีส่วนร่วม
อืม
นะครับต้องมีส่วนร่วมถ้าคนในชุมชนไม่มีส่วนร่วมนะการบริหารจัดการที่ดีมันก็อาจจะไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ถามว่าดีไหม